มาเป็นตัวแทน FC ก่อนเองเป็นคนสายบุญ
โอ้โหมือนี่คือกาเฮ็ดน้องทั้งเทียวะ แม่มือนี่คือกาเฮ็ดน้องทั้งเทียวะ
ปีมาเล่นเล่นบอลเล่นรัก
แม่ดูหน่อยแม่เอาให้แม่ปีใหม่ลูก
ขอบคุณครับน้ำ
หลงไม่เอาลูกมา
เดี๋ยวจะสั่นละเดี๋ยวจะมัวสั่นละ
นี่ยังนี่นี่ยังนี่
ไปที่ขึ้นกระโต๊ะแล้วนั่น
นี่ยังนี่
ไงหลังเลย
นี่ยังอุ้มบุญ โอ้ยหักนะ
โอ้ยพอเล่น
สวัสดีค่ะมาอยู่กับเราช่องช้างพลายดาวมงคลและดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะคะวันนี้เด็กๆมารวมตัวกันนะคะสี่ตัวร้อยเหรอ มารับอั่งเปาจาก สุพรรณบุรีคนรักช้างนะคะ มอบ ค่าขนมให้เด็กๆเด็กๆก็เลยมารับเอาอั่งเปา เหลือลูกสุดท้าย <laughs> ถ้าแตกลูกนี้กะหาเล่นเองนะนี่ รอสาวอุ้มบุญแก้มป่องนะคะอีกหนึ่งเชือกนะคะข้อความยังไม่บ้างค่ะยังไม่พามา
ต้องแจ้งด้วยนะครับฝากไปถึง FC หลายๆท่านหลายๆคนนะ
อาจจะไม่ได้ครบทุกเชือก
ที่เห็นหนูดาวเวลาเพื่อนๆมาเล่นด้วยอาจจะไม่ได้ปล่อยบางครั้งบางทีต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าต้องเห็นเหตุการณ์เมื่อวานแล้วครับเห็นเหตุการณ์เมื่อวานที่เห็นนะครับก็มันเผื่อผิดพลาดมา ก็อย่างว่าแหละครับมันจะ
มันจะเกิดการสูญเสียมันจะไม่คุ้มค่านะคะ
นี่ดูด้วยละคือ
เลิศรักกาแล้วนะคะ เพิ่นกล้าเล่นแล้ว
แต่ว่าปล่อยในคอกปล่อยได้นะครับปล่อยได้
เมียงเดือนเอาขาขึ้นคอกกระจังสั่นตัวสุขึ้น อยากเล่นก็น้องเอาขาขึ้นคอกสุขึ้นมันก็ดึงหางน้องยอกันโอ้
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะแม่เนาะคุณอะไรนะ
ค่ะ มาจากสุพรรณบุรีคนรักช้างค่ะ หยัดเลิศรักมาเศร้าตั้งแต่มือไปป่า
ผมก็ไม่แน่ใจเลย
พอเลินกลัวเลิศรัก
เอาดาวไป
ไหนดาวมาผ้ามูงัดทางงัดบางเอาเลยไปเอากล้วยมาแม่สม ดาวสิผ้ามูเต้นงัดทางงัด
แม่เป็นตัวแทนนะครับหนูดาวเป็นตัวแทนมอบอั่งเปาให้กับท่านนะครับผมขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งไหนปรารถนาสิ่งไหนขอให้แต่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นติค่ะวะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนสุขภาพ
มาแม่
แข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะคะ
น้องดาว
ให้พ่อสิ
เยอะมาขึ้นมา
เนี่ยนะคะให้พี่เลิศรักก่อนนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ครบทุกเชือกนะคะก็ต้อง
รวยๆนะคะ
ตามกำลังศรัทธาของ FC นะคะไม่ใช่ว่าเราจะไปบังคับให้ท่านให้ทุกเชือกก็เป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าตามกำลังศรัทธาของท่านนะคะ
หลังจากที่เด็กๆเล่นเสร็จกันผมก็จะไปถ่ายคลิปว่าจะไปมอบให้จะไปเยี่ยมอาการของโมเมด้วยเพราะว่า
โมเม พี่โมเม
เพราะว่าพี่โมเมควานเฉียวเคยเหตุการณ์ที่ตอนหนูดาวคลอด ควานเฉียวยังมาช่วย
เราได้ยินข่าวเรายังไม่ได้ไปเห็นอาการของพี่โมเมนะคะ
ก็ เขาก็มีน้ำใจนะครับมาช่วยตลอดในครอบครัวของผมนะครับผมก็มีน้ำใจกับท่านเหมือนกันมีน้ำใจกับควานเฉียวเหมือนกันผมก็จะไปเยี่ยมอาการของเขาว่า ไม่รู้ว่าเขาเป็นแบบไหนยินข่าวว่ายังไงนะแม่
ท้องเสีย
ท้องเสียไม่ใช่เป็นโรคใช่ไหม
ไม่
โอ้ต้อง
ก็ไม่รู้ไปดูก่อน
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าช้างมันอายุ
เรายังไม่ได้ไปดูอาการ แค่น้องท้องเสียเฉยๆอายุน้องเขาก็มากแล้วแต่แค่ตัวเขาเล็กเฉยๆ
ใช่ครับเพราะว่าอายุ ก็มากแล้วประมาณ 10 กว่าปีแค่ท้องเสีย
โอ้ยเจ้าเฮ็ดอีหยังกัน พ่อเว้าอยู่ฟังพ่อเว้าแน่เป็นหยังตีกันละบัดนี้เอาตีกันละบัดนี้
เอา มาเดี๋ยวค่อยเล่นกันมาเอามาให้แม่ปีใหม่ด้วยอ่ะ
ใส่นี่มีกล้วยแล้วผู้ใดสิงัดเดี๋ยวให้มอบรางวัลให้แม่สมก่อนเอา
มาลุกขึ้นมา มาดาวมาอันนี้
ดาวดาวดาว
ไม่ยอมเด้อ มาดาว
ดาวดาวมาเอาให้แม่สมก่อนเร็วเร็วเร็ว
มาเร็ว มาเป็นตัวแทน FC ก่อนเองเป็นคนสายบุญ
โอ้โหมือนี่คือกะเฮ็ดน้องทั้งเทียวะ แม่มือนี่คือกะเฮ็ดน้องทั้งเทียวะ
เอาลุกขึ้นมา เอาแม่ดูหน่อยแม่เอาให้แป๊บปีใหม่ลูก
ขอบคุณครับน้ำ
ขอบคุณครับด้วย
แอวลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัด
หลงไม่เอาลูกมาอวยพรให้ท่านก่อนมาอวยพรให้ FC ก่อน
ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับอังเปาก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
ก็ส่วนที่เหลือนะครับส่วนที่เหลือมีเหลืออีกใครบ้างอุ้มบุญแสนคูณ
เหลือแสนคูณ
แล้วก็โมเมแค่นั้นใช่ไหม
อุ้มบุญเดี๋ยวก็มา
โอ้โหแล้วก็ถ้าส่วนที่เด็กแก๊งของเราที่ไม่ได้นะครับต้องขออภัยแทน FC ด้วยนะครับเอาดึงแขนพ่อแล้ว เอา
อยากได้อีก
เดี๋ยวรอไปติดตาม
ก็ตามกำลังศรัทธาของ FC นะคะบังคับกันไม่ได้เพราะว่าช้างเราก็จำนวนมากจำนวนเยอะก็อาจจะได้เฉพาะ
ครับผม ครับ
จำกัดจำนวนจำกัดนะคะ
แล้วก็แม่เพราะว่าท่านก็แจ้งมาที่ว่าเราแกมาทำบุญด้วยใช่ไหมแม่
ค่ะแกก็ร่วมทำบุญกฐินด้วย
บุญกองกฐิน บุญกฐินครั้งนี้นะครับปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ ก็ขอขอบคุณมากที่มีส่วนร่วมในกองกฐินของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยววันที่3นะครับผมไม่ลืมครับผมจะไลฟ์สดให้ดูด้วยว่ามีคนไหนบ้างที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับขอขอบคุณที่มีส่วนร่วมกองกฐินในครั้งนี้นะครับขอขอบคุณมากนะครับ
เขาเรียกพุ่มกฐินหรือเปล่า
ก็รวมๆกันนั่นแหละแม่
เขาเรียกพุ่มกฐินเพราะเราไม่ได้เป็นกองไงเราไม่ได้เป็น
เพราะว่ามันมีวันที่3นี้จะมีพ่อแม่แม่ FC นะครับมีส่วนร่วมมาทำพุ่มกฐิน ก็มีควันเฉียวเขาก็มีเงินที่ส่วนที่เขาจะมาร่วมทำบุญด้วยเพราะว่าเขาฝากมาทางควันเฉียวแล้วก็
มีปัจจัย
ทางอุ้มบุญก็จะมารวมที่เดียวกันเนาะ
ดาวดาวดาวแตกแตก
ให้ดูเด็กๆเล่น
ตี
เอาดูเด็กๆก่อนแม่ เอาแย่งกันใหญ่แล้วแม่
เด้อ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 
แย่งกันใหญ่แล้ว
เด้อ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  เด้อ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  เด้อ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 
เอา เล่นแล้วเล่นคนเดียวเลยแม่
โอ้โหมันเลยคุณ มันเลยครับโอ้โห โอ้โห หลอดปองอีกแล้ว หลอดปองอีกแล้วหลอดปองอีกแล้ว
เอาอย่างนั้นแม่เดี๋ยวเราฝากไปถึงพ่ออูดีกว่าน้องฝากไปกับแม่ปีใหม่แล้วก็ไปให้เขาเนาะ อย่าว่ากันนะครับผมเดี๋ยวผมฝากไปทางพ่ออูเลยนะครับผมทางแม่ปีใหม่ไปฝากให้พ่ออูเลยนะครับผมอันนี้ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแทนท่านด้วยนะครับผม
เดี๋ยวเราก็จะไป
ดู
พา FC ไปติดตามอาการ ของโมเมนะคะแล้วก็แสนคูณนะคะเดี๋ยวพ่อน้องดาวก็จะไปเอาไปมอบให้ที่บ้านนะคะ
แม่ดู เด็กๆก่อนแม่ดูเด็กๆก่อนเล่นกันใหญ่เลยแม่ เล่นกันแรงมากด้วยสนุกใหญ่เลย เฮ้ย มันจะออกคอกหรือว่าจะทำใส่คนนี่เลือดแลก
โอ้ยอย่าขึ้นหมู่บ้านเถอะไว้เมื่อย
เล่นในคอกอย่างนี้แหละมันดีแล้วดีกว่าไปปล่อยข้างนอก
สบายใจเจ้าของสบายใจควาน
ดูแล การดูแลยากนะแม่
สงสารควาน อย่าแย่กันนะลูกเยอะนะลูก
มาเด้อขึ้นมางัดเด้อไผที่งัดเด้อแล้วแม่จะให้กินกล้วยแล้ว
ไม่ต้องแม่ให้เขาเล่นกันเลยแม่ดูเล่นกันดีไหม
ให้แม่เจ้าลูกบอล
เอา ลูกบอลจะใส่ เอาไว้นานๆเดือนเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นไปเอา
เล่นเลยลูกเล่นเลย ดาวพอแล้วลูกพอแล้ว
โชว์แล้วโชว์แล้วโชว์เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น
เฮ้ยออกได้อีหลีเด้อนั่นดาว
เห็นบ่ถ้าได้กินกันจังสันว่า
อย่าขึ้นไปนั่นอย่าขึ้นไปนั่น
เบิ้ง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 
ถอยลงลูกถอยลง
เอาทำไม
เบิ้งไปทำไมไปทำไมไปทำไม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ถอยลงถอยลงถอยลง
ไปทำไม
เบาเบาถอยลง
เฮ้ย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 
เอ้ยบุญไหว้ก็บอกมูนี่ก็สบายเลยก็รถ
ไปแล้วอาบน้ำแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้วอาลานแล้วเครียดแล้ว
อันนี้พอเพิ่นก็ได้มาแล้วค่ะได้มาปล่อยแล้วเล่นน้ำนองแล้วน้ำพีแล้วไปหาพี่เดือนอีกแล้ว
อยู่กับพี่ดีกว่า แต่ล่าสุดมูเขาไปไหนบุญอ่ะ
ไปกันมาจังสี่แล้วเนาะคันเอาออกคอกหมูคักกว่าหมู่บ้านอีกเด้อมื้อนี้สามเชือกกันนี่
คุณอ่ะเขาไปไหนบุญอ่ะ
แต่ถ้าได้ล้อมคอกไปถึงนู่นก็คงจะวิ่งไปได้ไกลนะนี่
เอาแล้วบอลเอาเนี่ยบอลกันเร็ว
เอา
เฮ้ยเฮ้ยดาวเลี้ยงไปเร็ว
เฮ้ย
พี่เดือนก็สิเรียนน้ำนอง
เอา
น้องออกมาลูกเขา
แม่อุ้มบุญมาพอดีเลยแม่เดี๋ยวไปเอาตังค์กับแม่ปีใหม่เอาให้เลยก็ได้
ฮะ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 
มาจากกมูสาวแก่
เดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วเอาไปเลยเอาให้ ให้เด็กๆเขาเล่นกัน
เอาข้าเนี่ย
ยังสิยากกระดอกกระเดียแท้ยังสิยากกระดอกกระเดียแท้
เตะไป เตะไป
อยากแห้งเนาะ
เอานี่เอาค่าขนม FC ฝากมาให้ครับ
เอาจ้าสวย
FC จากสุพรรณบุรีคนรักช้างครับ
ได้แล้วจ้าสวยก่อน
โอ้
เอาเก็บ
โอ้ห่วงมูบ่เจ็บบ่จ้า
เก็บเอาเก็บ เก็บ
ขอบคุณคุณแม่
เอาลูกเอาเอา
FC จากสุพรรณบุรี
ไม่พี่ปีติ
สุพรรณบุรีคนรักช้าง
เก็บว่าเก็บ
เปล่าอยากเล่นน้ำมูแห้งอยากเล่น
ขอบคุณหลายๆนะคะที่
เอาจ้าขอบคุณจ้าแล้ว
ค่าขนมกับน้อง
เอา
โอ้พี่เดือนก็อยากเล่น
โอ้ยมาแต่ละผุนละผุน เป็นผู้สาวมายืนหาผู้สาวจะเยอะเลยค่ะ โอ้ ข้างในคือหลายแต่เนาะ
เดี๋ยวเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยู่ข้างในกันถึงข้างใน
ข้างในหมด
จังไงก็เห็นอย่างกันปออุดว่า
โมดิปุยเลยล่ะ
ว้าว
โมดิปุยเลย
คือฝน
มุนอุ้ยปุยเลย
หาวถึงฝน
ฝนสิมาแล้วเนาะเขาอยู่ข้างนอกนี่ล่ะ
ย่ำ บอย่ำ FC มาป้อนอาหารเพิ่นก็สิแลนชุลมุนกันอ้อมคอกนี่เนาะ
ละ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 แต่ลูกเอ้ย
เล่นตามกันหมดแล้วเปล่าแห้งเนาะ
เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะโอ้
เดี๋ยวนี้สัตว์ละเดี๋ยวนี้มูความสัตว์ละ
ไล่ตาเด้อขันนี้เด้อ
ผู้ใด
ไปแล้วเลิกลั่น
พี่เดือนกลัว
เด้อเอาแล้วเด้อบัดนี้
เบิ่งอาการเขาบ่ได้เขาให้เขาที่เป็นจังได
เอาปีนเขาคอกแล้ว
ปีนเลยล่ะเออ
โอ้
ข้างนอกก็ได้เออเอาเปียกกันแล้วเด้อค่ะ
เอาพี่ปีสิมาหับเสีย
พี่ปีมาเอาหลังมาทำไม
โอ้พี่ปีสิกอดเกียร์เขาคอก
พี่ปีมาหับน่ะเอา
เออเอา เอาอยู่ข้างนอกนี่ล่ะ
เป็นความสนุกของเด็กๆนะครับ ก็จะหมุนอีปุ้ยนิดหนึ่ง
เอาว่าจังไหน เห็นควาย
เฮ้ยครับหมูย่างนั้นเลยแล้วแบบนี้
หาแนวกินหาแนวกิน
โอ้
ป้า เดี๋ยวเลย
พี่ให้พ่อพี่ให้
เดี๋ยวพี่หมดแล้ว
บ่แบ่งเขา ฮะคือบ่แบ่งเขานี่
เอาปากหมดแล้ว อยู่ข้างนอกได้กินอุ้มบุญมาอยู่ข้างในไม่ได้กินเด้อป้ากันเห็นอยู่นั่นล่ะอุ้มบุญบอก
เอา เอามาดิมาดิ จ้าก่อน
โอ้ยถ้าบุญกฐินถ้าเป็นจังซี่ล่ะบ่ต้องได้ค่ะ
บุญกฐินคงจะไม่เป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่า
โอ้
โอ้
ผูกไผ่ผูกมันแล้วเนาะมือบุญกฐินมาผูกหลายอยู่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะอยากออกมา โอ้ยอยากออกมากินกล้วยนะเขาแล้วคุณ
ดาวหายดาวหาย
เอาแล้ว
เขาบังหมด
ดาวหาย
ไม่ได้แล้ว
เอาเห็ดจังได
โอ้ยพี่ปีกับหัวโคตรหัวโคตรเนาะย่านน้องดาวมาหาอมบุญ
น้อยน้อยน้อยถอยถอย
น้อย
นี่แนวกิน
เอาลูกสาวให้ผมไปเรียนน้ำมูเขา
เตะเตะ เตะ เตะ บอล
เอาพี่ปีนอนแล้วพี่ปีนอนแล้ว
ขาขา
ยังไงดาว
โอ้
หาแต่แนวกินอย่างเดียว
บุญบ่เขาไปในหมูเขาที่ลูก
หลายแล้วตัวน้อยตัวมูยัน
มันแคบเกินไปนะครับเราจะปล่อย4 ตัว 100ไปหมุนอุ้ยปุ้ยเลย
นอกนี่ก็ได้เราคอกกัน
ข้างนอกข้างนอกเนี่ย
เอา
อยู่ข้างนอกคนเดียวเลยแข็ง
ปวดคักแบบผม
อยู่ข้างนอกยังมีแนวกินคนละ
ถ้าเป็นพี่ปีนี่ก้นอยากออกข้างในแล้วก็อยู่ข้างนอก
หลวงคนแม่ปัดสูบลงไป
กินก็ดู
โอ้ซุมือนี่บ่กล้าปล่อยดาวหรอกค่ะ เห็นมือบ้านหรือย่าน
น้อย น้อย
มุนปุยมันเทิงกินเลย
ทางในก็อยากกันก็แก่กัน
เดี๋ยวก่อน
คนละเทียคนละเทียถือ
ใส่ใส่หมอไหนไม่น่ากินเลยเพิ่น
คนละเทียคนละเทียถือ
ตีมือเง่าแต่เลย
โอ้ย
คนมือยาวขายาวเนาะ
โอ้ยเลือดลักเกินเลือดลัก
แต่ว่าจะของ
เดี๋ยวรักกันจะขึ้นมาบัดนี้
ก็มูไป
คนอยากออกละเด้อทางใน
อุ้ยอุ้ยตายตนเดี๋ยว
รักก็ว่ากินน้ำเน่
อุ้มบุญอุ้มบุญเสบียงหลาย
พอแล้ว มันลูกหลายอยู่ข้างนอก
เมียสั่ง
ลูกปาก
เมียสั่งก็เมียนหุ่นอยู่นี่ปล่อยไปหมดได้ก็จะอยู่ตรงนี้
งับตั้งงับตั้งงับตั้ง
นี่แหละเขาว่าลูกผู้หญิงคุณสตรีเขาว่า
ไปเบิ่งเฮียนเด้อปากพับไปนี่ล่ะอยู่เฮียน
เสียงเทบอลไม่ว่าตะบอลเตะ
อยู่เฮียนนี่คือปากพับไปนี่ล่ะ
เลี้ยงไปแล้ว
ให้อย่าเปิดประตูดาว
งานเขาเลยครับ
อย่าไปเปิดน้ำสู้มูกินได้บัดนี้ แต่กระแตกกันตัวไหนจะไหนได้แต่กระแตกแต่กระแตก
เดี๋ยวเลย
ไม่บอกให้แม่เลย
ไอ้น้ำอยู่
เดี๋ยวเลย
นักเลงเราเปิดน้ำกับกันย่างหนี
ลุกขึ้นลุกขึ้นมา
เดือนเดือนเดือน เดือน โตแล้วลูกโตแล้ว
สาวกับเพียตะโพอยู่ไปไหนบ่ได้
ผู้ได้ที่ได้
เอาของเขี้ยวครับของเขี้ยว ของเขี้ยว ของเขี้ยวไปแล้ว
เฮียงนี่เฮียงนี่
โอ้ยไปสิขึ้นกระโต๊ะแล้วนั่น
เฮียงนี่
หงายหลังเลย
เฮียงอุ้มบุญ โอ้ยหักหัก
โอ้ยพอเล่นพอเล่นอยู่บ่ได้ถอยหน่อยถอยถอยหน่อยสิฮะ
มันสิหักมันสิหักลูก มันแคบมันแคบไม่ต้องเข้าไปดอกมันแคบแห้ง มุนอีปุ้ยเลยบ่นี่
วัน
ที่3บุญกฐินคงจะไม่เป็นประมาณนี้นะวันที่3ที่4นี่
สงสัยจะ วันนี้หรือเปล่า
FC ก็เยอะพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็เยอะ ช้างก็เยอะ
บุญกฐินกับลูกไปลูกมันเด้อ
คงจะจับอยู่ที่ใครของใครของมันนะครับ
เบิ่งลูกจักผู้ใดสิถือกล่องละเด้อบัดนี้เด้อ
ดันกันละเด้อบัด
ผู้ใดสิเต้นนานาของเหย้า
อุ้มบุญจากเขาไปเลยนะเขา
เดี๋ยวก่อนหมู่นี่
ก็เลยแล้ว
อหย่างอุ้มบุญ ไม่ ไปแล้วอุ้มบุญบ่นี่
ไปหาหมู่
อยากเข้ามาบัดนี้อยากหาผู้บ่
ถอยแล้วถอยถอยแล้วถอย หากันไม่ได้หรอกคนอยู่คน พูด
เฮ้ย
เดี๋ยวมัน ที่หาผู้สาวอย่างเดียว
โอ้ครับวันนี้มัน เหมือน กระปุ้นพันกันเลย
กำลังบ่าย 3น่ะ มันขึ้นเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาไปเอาไป
เอาพี่เอาพี่
เอาไป
มันจะปีนท้องมันจะปีนท้อง
เอาออกมา
มาเอาอันมา เล่น มามามาตีเลย
เอาพอบ่มีมองรับผิดชอบได้นี่บ่มีรับผิดชอบได้นี่
คุณไปเปิดน้ำให้กันเล่นอีกแล้ว
รับผิดชอบพอเริ่มมาได้ได้นี่
ไก่ท้องหัวลานแตกแค่จะได้ ไปยัง
เอาพี่ก็มาไล่หา
พ่อเบิ่ง
เชียร์เนาะเชียร์เขา เชียร์เก่งเอ้ยเอ้ยเอ้ย
หนามาบ่ได้บ้านไทยมา หนามาบ่ได้มา
มาเปะไปเลยคนบ่ได้ได้แต่แม่
เอามาตามลูกไว้
คนอยู่ไกลนี่ถอยหลังใส่
ตาจะมาเสียน้องน้องสิตน
เฮ้ย
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วยสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เช่นเดิมนะครับ จะเห็นภาพน่ารักน่ารักของเด็กแก๊งนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอของเราจนจบนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย